เวทีแห่งนี้ครับเห็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมาก โอ้โห มาแล้ว
ไม่อะไรหรอก
ในในบอกว่าวานขาวไง
นั่งงงไปหมดเลย
ตอนแรกที่เราบอกว่าวานขาวนะครับที่จริงแล้วนะครับวานขาว
แต่ว่ายังไม่ขาวเพราะว่าอายุยังน้อย
ยังน้อยอยู่ยังเด็กอยู่ประมาณสักสี่ขวบห้าขวบเท่านั้นเอง
ถ้าขาวที่ต้องรอครับ
เจ็ดขวบ
ขึ้นไป
ขาวเลย
และช่วงนี้โลกก็ร้อนมาก
ทำไงบ้าง
ยังไม่ขาวเลยขาวเป็นจุดๆกระจายกระจาย
อ่ะช่วยลดภาวะโลกร้อนกันดีกว่า
จริงเหรอ ไอเดียมันเจิด
Good idea global warming
อ่ะ Newborn buttercup have the hard gray color and become change to white color when about seven years old นะ
Seven years old, yes.
อาหารที่ชื่นชอบ
ปลาทูปลาทูแขกปลาทูสาปลาดาวปลาโอ
ถูกต้องนี่
พิเศษสุดเลยนะครับอาจจะมีปลาสบะมาด้วยอ๋อนี่ปลาโอนะปลาโอ
อันนี้ปลาปลาโอปลาสบะนะ
ครับ
กินเยอะมากน้ำหนักตัวพุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลย
หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมครับตอนนี้ครับ
แข็งแรงมาก
ในแถบเอเชียของเรานะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่มีวาฬขาวให้กับทุกท่านได้ศึกษาได้ดูกันที่
ซาฟารีเวิลด์
อาณาจักรแห่งความสุขแห่งนี้และก็เมื่อวานเราเปิดไปแล้ว
อ่า
White World
มีอะไรอยู่นะ
สิงโตขาว
อ่า
เสือขาว
มีข้าว
หมีขาว
วันข้าว
วานขาวอยู่ตรงนี้เอาไปไม่ได้มันไม่มีบ่อ
ไม่ไป
มันไม่ไปนะฮะ
อ่ะใหม่
ทำไมครับ
ต่อจากนี้เราจะโชว์ real size กันเลยจริงๆอยากดูไหมเอ่ยถามเด็กๆดีกว่าอยากดูไหมจ๊ะ
อาจริงป่ะ อยากดูป่ะ อยากดูครับน้องอยากดูเปล่า
อยากดูช่วยกันเป็นกำลังใจก่อน
ครับเสียงปรบมือมาดังๆครับ
มาเลย
เยี่ยม
One, four, three, two, one, action!
เยี่ยม World Cowboy สาวคาวบอยตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวคนละเพลงคนละเพลง
ไปหา
Where are you
ฮะ
แหมเอาล่ะตอนนี้ใครต้องการถ่ายรูปมือถือเอาขึ้นมาเร็ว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 
ยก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 เลย
แหมเล่นเล่นเป้าเลย
เข้าพอดีนะแล้ว
ด้านหน้าครับ
คนฉันก็มาไม่ทันครับ
ครับผมอย่าลืมถ่ายรูปติดพิธีกรด้วยนะครับด้านหลังครับ แม่ ลุกลงมาก็ได้ครับไม่ต้องเอื้อมครับลงมาเลยดีกว่าครับ
ถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทันไม่เป็นไรช่วงจบโชว์เรามีโปรโมชั่นพิเศษ
โอ้โห
ใครต้องการถ่ายรูปกับโลมาเดี๋ยวรอสักครู่เดียว
รอได้เลยมา โอ้ช่วงนี้กลับมาประจำที่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับ
ครับผมเอาละถือว่าเป็นตัวแทนของโลมาแล้วกันนะครับมีข่าวดีฝากมาบอก
แค่เพียงฝันไปช่วยเอาไหมให้จริงสักวันสักวันฝันเธอมาสักวันฝันกันไป
หากเราฝันด้วยกันอะไรก็ไม่หวั่น